ได้รับแรงบันดาลใจดีๆจากเรื่องราวของป๋าเทพไปแล้วมาเติมพลังกันอีกครับด้วย5นาทีมีพลังครับ
ผมสมัยเด็กๆนะฮะผมเป็นคนชอบทดลองเครื่องมือวิทยาศาสตร์ ช่วงนั้นเป็นสงครามเวียดนาม ไอ้วัตถุระเบิดมันมีมากเขาก็เอาไอ้ไดนาไมต์เท่านิ้วชี้ผมเนี่ยปาใส่ เข้าไปในกล่องเครื่องมือวิทยาศาสตร์ผมพอดีก็คือปาทิ้งนะฮะพอระเบิดตูมนะอัดเข้าไปที่ลูกตาแตกแล้วก็ทำให้ตาบอดนะไม่มีลูกตาอยู่ทุกวันนี้ ผมก็โชคดีก็มาพบกับมิสเจนนิฟคอฟิลผู้ก่อตั้งโรงเรียนสอนคนตาบอดท่านปลูกฝังความเชื่อใหม่ให้ผมฮะ คือท่านบอกผมเลยว่าเราเป็นคนตาบอดนี่หัวใจสำคัญเลยต้องท่องเอาไว้ในใจตลอดเวลาเลยว่า ตาบอดทำได้แล้วงานท้าทายเท่านั้นที่จะดึงความสามารถของคนตาบอดออกมา ท่านเริ่มให้เราฝึก เช่นให้เริ่มฝึกใช้ไม้เท้าเดินไปกินอาหารเอง ฝึกเรียนอักษรเบรลเรียนพิมพ์ดีด เราก็เริ่มเรียนไปเอ๊ะเราก็ทำได้ความเชื่อมั่นมันเริ่มมีฮะ เราก็เริ่มคิดว่าสิ่งที่ท่านสอนนะมันถูกต้องแล้ว ก็เลยได้เข้าไปเรียนที่อัสสัมชัญก็ไปเจอมาสเตอร์ประจำห้องถามมาทำอะไรผมบอก พวกเราตาบอดมาฝึก ในการช่วยเหลือตนเองมาห้องเรียนแกโอ้เสียงโกรธมากฮะบอกเป็นไปได้ยังไงคนตาบอดจะมาเรียนอัสสัมชัญ คือเราต้องฝึกเลยฮะ ในชีวิตของเราเราต้องเจอ นะฮะถ้าเราฝึกได้เราก็ให้อภัยคนอื่นได้ชีวิตเราก็ ไม่ทุกข์ไม่ร้อนกับเรื่องที่เขาสบประมาทเราเวลาผ่านไปสอบกลางเทอมฮะ ตาบอดสอบได้ที่2กับที่3ครับ <laughs> ส่วนตาดีตกครึ่งห้อง <laughs> มาสเตอร์เปลี่ยนใจเลยเอาคนสอบตกครึ่งห้องเนี่ย มาอ่านหนังสือให้พวกเราฟังนะ แล้วอีกอันหนึ่งที่ทำให้ผมคิดเรื่องทำเรื่องท้าทายการเรียนกฎหมายฮะ เพราะฉะนั้นการที่ผมอยากจะมาเรียนกฎหมายเนี่ยแล้วกฎหมายมันก็ไม่เอื้อให้ทำอะไรได้เลยอ่ะ เราต้องพิสูจน์ให้คนอื่นเห็นก่อนว่า เราเรียนได้กฎหมายจึงจะแก้ตามไปบอกให้เขาแก้กฎหมายโดยที่เราเรียนไม่ได้เนี่ยมันไม่มีใครทำให้เราหรอก ก็เลยสอบแล้วก็ มาเข้ามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ คณะนิติศาสตร์ก็ทุ่มเทเรียนมาเรื่อยแล้วผมก็จบกฎหมาย ได้ที่1ของคณะ เราก็เลยมีโอกาส เข้ามาเป็นอาจารย์นะฮะแล้วท่านก็ สร้างอาจารย์ประจำก็โดยการให้ทุนไปเรียนต่างประเทศเนี่ยฮะ ผมก็เลยไปเรียนที่ฮาร์วาร์ด คณบดีก็ถามผมว่า ทำไมฉันต้องรับเธอ ผมก็บอกว่า ก็ฮาร์วาร์ดเนี่ย ให้ทุนคนในประเทศที่ ยากจนด้อยโอกาสให้เขาไปต่อสู้เพื่อสิทธิ ของผู้ด้อยโอกาสของผู้ที่เสียเปรียบในสังคม ผมเนี่ย มาด้วยทุนของรัฐบาลผมต้องการที่ไปต่อสู้ที่ประเทศไทยเหมือนกันเพราะประเทศไทยเนี่ยมีกฎหมายจำกัดสิทธิคนพิการเยอะแยะเต็มไปหมด ถ้าผมได้ตาประทับฮาร์วาร์ดที่หน้าผากไว้เนี่ย นะคนจะเชื่อว่าผมมีความสามารถ คณบดีบอกงั้นฉันรับเธอ สังคมมองเราเป็นภาระเราก็เป็นภาระจริงๆฮะ เพราะเราถูกตัดโอกาส ในการพัฒนาความสามารถสภาพแวดล้อมก็เป็นอุปสรรคเราไปหมด ซึ่งตอนหลัง ผมก็ มาพบคำสอนของท่านประยุทธ์ประยุทโตนะท่านก็พูดเหมือนกันนะว่า คนฉลาดทำเคราะห์ให้เป็นโอกาสคนประมาททำโอกาสให้เป็นเคราะห์ แล้วก็ทำให้ผมนึกได้ทันทีว่า ความตาบอดนี่เป็นจุดอ่อนใช่ไหมฮะ เราก็บอกเราเอาตาบอดปั่นจักรยานคือเราก็ใช้วิกฤตให้มันเป็นโอกาส โครงการปั่นไปไม่ทิ้งกันที่ผมอยากทำมากเนี่ยหนึ่งเอาจุดอ่อนเรามาเป็นจุดแข็งมาเป็นตัวขายสร้างให้สังคมเนี่ย เข้าใจศักยภาพของคนพิการคือเปลี่ยนความเชื่อใหม่ สองรณรงค์ให้เห็นว่าเราควรจะให้โอกาสคนพิการได้พัฒนาความสามารถตัวเองเต็มที่เพื่อพึ่งตัวเองได้ไม่เป็นภาระสังคม รณรงค์ว่าสภาพแวดล้อมต้องปราศจากอุปสรรคเพราะถ้าเราได้3อย่างนี้เมื่อไหร่นะฮะคนพิการก็อยู่ในโลกหรืออยู่ในสังคมไทยนี้ได้อย่างมีความสุขเหมือนคนอื่นสังคมไทยก็จะเป็นสังคมสำหรับทุกคนตามที่สหประชาชาติรณรงค์ให้เกิดทั่วโลกก็คือ Inclusive Society No One Left Behind เราเห็นขอทานนะ ที่เป็นคนพิการนะกวักมือเรียกเราไปรับเงินด้วยฮะ ทำให้ผมคิดเลยว่า บางทีเราชอบมองข้ามฮะ ว่าจริงๆเหมือนพระพุทธเจ้าฮะตรัสไว้ว่า ทุกคนมีโอกาส ให้ได้ ต่อให้จนยังไงจนยังไงก็ให้ได้ เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องทำบุญนี่มันอยู่ที่จิตใจฮะ มันไม่ได้อยู่ที่ตัวเงิน เพราะว่าคนทั่วไปเนี่ย รู้ว่าถ้าตัวเอง ตาบอดปุ๊บเนี่ย จะไปใช้ชีวิตแบบตาบอดเนี่ยจะคิดเลยว่าทำไม่ได้ ผมเลยมีสโลแกนอยู่ตลอดนะฮะ ว่า ร่วมกันเปลี่ยนคนพิการเนี่ยจากภาระให้เป็นพลัง
พบกับรายการคนค้นฅนได้ใหม่นะครับ ทุกวันอาทิตย์เวลาบ่ายโมงตรงทางช่อง 9 MCOT HD ครับสำหรับคืนวันนี้ต้องลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่คลิกเข้ามาชมทาง YouTube ทีวีบูรพา Official นะครับก็ยังไงก็อย่าลืมติดตามกันนะครับ กด subscribe นะครับและกดกระดิ่งครับจะได้ไม่พลาดรายการดีๆจากทางทีวีบูรพาครับ